ต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ช่องปลุกไฟในตัว EP 5 เมื่อเส้นทางไม่เหมือนที่ฝัน แต่ยังมีค่าที่สุดครับ เชิญรับฟังได้เลยนะครับ
เคยรู้สึกไหมครับว่าแผนที่ชีวิตที่เราเคยวาดไว้ในหัวยังสวยงาม พอถึงเวลาออกเดินทางจริง ๆ ถนนหนทางกลับไม่ได้เป็นเหมือนในแผนที่เลยแม้แต่น้อย บางทีอาจจะมีทางแยกที่เราไม่เคยเห็น มีหลุมบ่อที่เราไม่คาดคิด หรือบางครั้ง ปลายทางที่เราปักหมุดไว้ ก็อาจจะไม่ใช่ที่ที่เราไปถึงครับ ใน EP 5 นี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Space Out Podcast ครับ พื้นที่ที่เราจะมาชวนคุณหยุดคิด และปล่อยให้ใจได้พัก วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ เราจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกนั้น ความรู้สึกที่ว่า เมื่อเส้นทางไม่เหมือนที่ฝัน แต่ทำไมมันถึงยังมีค่าที่สุดครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนต่างเคยมีความฝันครับ ฝันอยากจะเป็นนักบิน นักเขียน ศิลปิน หรือแม้แต่ฝันถึง
1. คือความแข็งแกร่ง คุณผ่านจุดที่ยากลำบากที่สุดมาได้ยังไง การตัดสินใจเลี้ยวในวันนั้น มันต้องใช้ความกล้าหาญขนาดไหน ความแข็งแกร่งนี้แหละครับ คือรางวัลชิ้นแรกที่คุณได้รับจากเส้นทางสายนี้ 2. คือทักษะและประสบการณ์ที่ไม่คาดคิด บางทีเส้นทางใหม่อาจจะสอนให้คุณได้เรียนรู้ทักษะการเจรจาต่อรอง การปรับตัวเข้ากับคนที่ไม่คุ้นเคย หรือแม้กระทั่งการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน สิ่งเหล่านี้คือเครื่องมือใหม่ๆ ที่ทำให้คุณเป็นเวอร์ชันที่เก่งกาจและรอบด้านกว่าเดิม และ 3. ซึ่งสำคัญที่สุด คือการได้รู้จักตัวเองในมุมใหม่ คุณอาจจะค้นพบว่า จริงๆ แล้ว คุณเป็นคนที่มีความสุขกับเรื่องง่าย ๆ มากกว่าที่คิด หรืออาจจะพบว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว ความสุขที่แท้จริงของคุณอาจจะไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเดิม แต่คือความสงบสุขในใจณปัจจุบัน
เส้นทางชีวิตอาจจะไม่ได้สำคัญว่ามันตรงกับฝันแค่ไหน แต่อาจจะสำคัญกว่าที่ว่า ระหว่างทางนั้นเราได้เรียนรู้อะไร และเรากลายเป็นคนแบบไหนตั้งหากล่ะครับ ลองมองย้อนกลับไปอีกครั้งสิครับ แม้เส้นทางนี้จะไม่ใช่เส้นทางที่คุณฝัน แต่ทุกย่างก้าวที่ผ่านมา ทุกบทเรียน ทุกรอยยิ้ม และทุกคราบน้ำตา มันหล่อหลอมให้คุณเป็นคุณในวันนี้ คนที่แข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และเข้าใจโลกมากขึ้น และนั่นแหละครับ คือคุณค่าที่ไม่มีใครสามารถมอบให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเองที่เลือกจะเดินบนเส้นทางนี้ เส้นทางที่มีค่าที่สุดในแบบของมันเอง หลังจากที่เราได้ค้นพบคุณค่าในเส้นทางที่ไม่คาดฝันกันไปแล้ว แต่ผมเชื่อว่าลึกๆในใจของใครหลายคน อาจจะยังมีเสียงกระซิบเล็กๆ ของความฝันเก่าๆอยู่ใช่ไหมครับคำถามที่ว่า แล้วเราจะปล่อยมือจากภาพฝันในอดีตนั้นได้อย่างไร ใน EP หน้า EP 6 เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ท้าทายแต่สำคัญมากๆครับ กับหัวข้อที่ว่า EP 6 วิธีปล่อยมือจากอดีตที่สมบูรณ์แบบ เพื่อโอบกอดปัจจุบันที่ดีพอ เราจะมาสำรวจ วิธีการจัดการกับความเสียดายทำความเข้าใจ และก้าวข้ามภาพฝันในวันวาน เพื่อที่จะมีความสุขกับชีวิตตรงหน้าได้อย่างเต็มหัวใจจริง ๆ
อย่าลืมกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ